ไทยยื่นคำขาดค่ะฟ้องทูตทั่วโลกแน่ไล่บี้เขมรเก็บร่างทหารก่อนเชื้อโรคระบาด สำหรับกรณีที่ร่างของทหารเขมรถูกปล่อยทิ้งคาสนามรบสร้างความเจ็บปวดกับครอบครัวผู้สูญเสียไม่น้อยโดยมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าชาวเขมรจำนวนหนึ่งค่ะก็ได้เดินทางไปประท้วงต่อฮุนเซนที่สามีหรือว่าลูกของพวกเขาถูกเกณฑ์ให้ไปรบที่แนวหน้าแล้วเมื่อเสียชีวิตลงก็ไม่นำร่างมาส่งคืนครอบครัวให้ทำพิธีตามศาสนาและก็ยังไม่มีแม้แต่เงินเยียวยาสักบาทเพื่อตอบแทนการสู้รบ อีกทั้งสื่อกัมพูชานะคะก็ไม่รายงานเรื่องนี้แม้แต่น้อยยังคงปั่นเฟคนิวโจมตีประเทศไทยไม่หยุดทำให้ทางด้านกองทัพไทยค่ะต้องออกมาแถลงการประณามเขมรอีกครั้งเพื่อตอกย้ำให้ชาวโลกได้รู้ซึ่งการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม โดยทางด้านของพลตรีวิทัยลายถมยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยได้แถลงประณามการกระทำของรัฐบาลกัมพูชาและกองทัพกัมพูชาที่ปล่อยร่างทหารของตนเองไว้ในพื้นที่การรบโดยไม่มีการจัดการใดๆซึ่งเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง การกระทำเช่นนี้เป็นการทำลายเกียรติของผู้เสียชีวิตและสร้างความเจ็บปวดให้กับครอบครัวอย่างไม่สามารถให้อภัยได้ซึ่งขัดต่ออนุสัญญาเจนีวาและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศที่กำหนดให้ทุกฝ่ายในความขัดแย้งต้องจัดการกับศพผู้เสียชีวิตด้วยความเคารพและสมเกียรติ ในทางกลับกันกองทัพไทยให้ความสำคัญสูงสุดกับการดูแลสวัสดิการทหารทุกระดับชั้นอย่างเท่าเทียมโดยเฉพาะกำลังพลในแนวหน้าที่สละชีพเพื่อชาติเรามีแนวทางปฏิบัติที่เคร่งครัดและเป็นไปตามหลักสากลโดยทุกครั้งเมื่อสิ้นสุดการปะทะหรือสถานการณ์คลี่คลายหน่วยดำเนินกลยุทธ์จะเร่งดำเนินการค้นหาและรวบรวมผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอย่างทันท่วงทีโดยมีขั้นตอนที่รัดกุมและเป็นไปตามหลักการแพทย์ทางทหารมีการระบุตัวตนของผู้เสียชีวิตอย่างรอบคอบและจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติให้กับวีรชนผู้กล้าโดยมีการมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเงินช่วยเหลือเพื่อเชิดชูความกล้าหาญและเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวตลอดจนดูแลสวัสดิการของครอบครัวทหารผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านการศึกษาบุตรหลานและสิทธิประโยชน์อื่นๆที่พึงได้รับเพื่อให้มั่นใจว่าครอบครัวจะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้และสำหรับทหารที่ได้รับบาดเจ็บมีการส่งเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทหารที่ดีที่สุดและดูแลจนกว่าจะหายเป็นปกติ การดำเนินการเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ทำตามหน้าที่แต่คือการแสดงความเคารพต่อวีรกรรมและความเสียสละของทหารกล้าทุกคนที่ยอมพลีชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศเพราะสำหรับเราเกียรติศักดิ์ของทหารคือเกียรติยศและความภูมิใจของชาติและแผ่นดิน ด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวย้ำถึงประเด็นนี้อีกด้วยว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ได้พูดในที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมไตรภาคีคือจากการปฏิบัติการที่ผ่านมามีทหารกัมพูชาบริเวณหน้าแนวฝ่ายเราเสียชีวิตจำนวนมากซึ่งส่วนที่เสียชีวิตในฝั่งเราเราก็ส่งคืนให้อย่างสมเกียรติแต่ก็เสียใจแทนทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตตรงที่ว่า รัฐบาลกัมพูชาปฏิเสธว่าไม่ใช่ จะใช่หรือไม่ใช่แต่ก็คือคนกัมพูชาที่เสียชีวิตฝั่งเรา เราก็ส่งคืนอย่างสมเกียรติตามอนุสัญญาเจนีวา แต่ที่ห่วงใยและได้พูดกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา คือทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตหน้าแนวจำนวนมาก ยังไม่ได้ถูกเก็บศพกลับไป จึงอยากให้ทางการกัมพูชามาเก็บศพกลับไป เพื่อให้ถูกต้องตามสุขลักษณะเพราะหากอยู่ไปนานๆก็จะเกิดโรคระบาดได้ ประชาชนของเขาที่อยู่บริเวณนั้นก็อาจจะได้รับเชื้อโรค และอีกเรื่องคือความสมเกียรติ และศักดิ์ศรีของความเป็นทหาร ไทยแม้จะเป็นคู่กรณีแต่เมื่อเสียชีวิตแล้วเราก็ให้เกียรติ ส่วนศพทหารกัมพูชาที่ไทยได้ส่งกลับไป แม้กัมพูชาจะปฏิเสธ แต่ล่าสุดก็ได้รับศพกลับไปแล้ว ซึ่งเป็นที่น่าเสียใจกับกำลังพลและทหารที่เสียชีวิต ถ้าวิญญาณเขารับรู้ได้เขาคงเสียใจ อย่างที่เคยได้มีการนำเสนอไปนะคะว่าตอนนี้กลิ่นของร่างทหารเขมรที่เสียชีวิตมันเป็นหลักฐานประจานผู้นำอย่างดี เพราะกลิ่นคลุ้งไปทั่วป่า บางคืนหมาหอนติดติดกัน จนทหารไทยเราเองก็ผวาค่ะ ตอนนี้ก็มีการร้องขอหน้ากากอนามัยอย่างดี ที่ช่วยป้องกันกลิ่นกันเชื้อโรค ชาวบ้านชายแดนอย่างพี่น้องในจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบอกว่ากลิ่นชัดมากแมลงวันตอมเป็นกองทัพคนขโยงกันมา เกิดมาเพิ่งเคยเห็นว่าเขมรเนี่ยเห็นแก่ตัวขนาดนี้ ทำเหมือนคนเนี่ยเป็นผักปลาไร้ค่าค่ะ บวกกับก่อนหน้านี้ทหารเขมรโดนไข้หวัดนกเล่นงานทางการก็นิ่งเฉย ไม่รักษาปล่อยให้เสียชีวิต และล่าสุดก็พบข้อมูลรายงานว่าโรคไข้หวัดนกสายพันธุ์ H5N1 และสายพันธุ์ย่อยที่มีความรุนแรง สถานการณ์ในประเทศกัมพูชาตั้งแต่ช่วงปี 2566 ถึง 2568 มีตัวเลขผู้ป่วยจากโรคไข้หวัดนกสะสม 26 ราย เสียชีวิต 11 ราย ขณะที่ในปี 2568 พบผู้ป่วยสะสมเป็นจำนวนถึง 13 รายจากรายงานล่าสุดเมื่อ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาพบเสียชีวิต 6 ราย โดยจังหวัดที่มีการรายงานผู้ป่วยมากเป็นอันดับต้นได้แก่เสียมราฐที่มีจำนวนผู้ป่วยสะสมถึง 4 รายค่ะ จนมีการตั้งคำถามว่าเขมรละอายใจต่อเรื่องนี้บ้างหรือไม่ หรือเป็นความจงใจที่จะก่อให้เกิดโรคระบาด เพราะก็รู้ดีว่าฝูงนกฝูงกามาจิกกินซาก หากนกมันไปปล่อยสิ่งปฏิกูลก็จะลามไปยังแม่น้ำอากาศ แบบนี้คือจงใจทำให้ชายแดนปั่นป่วน ยิ่งตอนนี้โรงพยาบาลไทยแนวชายแดนได้รับความเสียหาย ลำพังต้องรักษาผู้ป่วยผู้บาดเจ็บก็ว่าสงสารหมอแล้ว ถ้าหากมีโรคระบาดเกิดขึ้นอีก ไม่อยากจะคิดสภาพเลยค่ะ ว่าไทยต้องรับมือหนักขนาดไหน